สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่3ปีนี้ปี 2025เนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเราใช้ข้อพระคัมภีร์ประจำคือกิจการบทที่20ข้อ25เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปีสอดคล้องกับ 2025 พี่น้องที่รักครับ หัวข้อที่ว่าเราจะศึกษากันในวันนี้ก็คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาครับ ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์หลังจากที่พระองค์ทรง ฟื้นคืนพระชน เมื่อพระองค์สอนเทศนาเมื่อพระองค์สนทนากับ ประชาชนขณะที่พระองค์ส่งอัครทูต12 คนออกไปขณะที่พระองค์ส่งสาวก70 คนออกไปทั้งหมดที่พระองค์สั่งสอนหรือส่งออกไปคือให้พูดถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ฉะนั้นเนื่องจากเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ถ้าพระเยซูเน้นเราก็ต้องเน้นเหมือนกันโอเควันนี้เราจะเรียนกันต่อในลูกาบทที่19ข้อ13ถึง15แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้ง พ่อไว้ตรงหน้าและป่าวประกาศว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในเราและไหลออกจากเรา เราป่าวประกาศว่าวันนี้เราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้สามัคคีธรรมคอยโนเนียกับพ่อ ขอใช้เวลานี้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอให้พระคำทำปฏิกิจกับเรา เราป่าวประกาศว่าพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งก็คือพระเจ้าเองเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ นำให้สิ่งที่เป็นพระคุณพระพร โดยการที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จนั้นสำแดงกับเราแม้ว่าพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ขอพระวิญญาณของพระเจ้าปลดปล่อยทำให้เกิดหมายสำคัญการอัศจรรย์การช่วยกู้เวลานี้โดยความเชื่อในพระคุณของพระเจ้าขอเชิญพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไหว ทำให้เกิดการรักษาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่สำคัญคือให้แผ่นดินของมารการครอบครองของมารถูกทำลายอย่างสิ้นซากและป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย เหมือนเดิมพี่น้องดูข้างบนนะหัวข้อของเราที่เรากำลังเรียนรู้ก็คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา พี่น้องที่รักครับข้อพระคัมภีร์ข้างบนที่เป็นตัวขาวๆนั่นน่ะ โอเคเป็นสิ่งที่ชี้ว่า ก็คือเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราศึกษากันมาตลอดโอเคก็คือในหัวข้อก่อนหน้านี้ ฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะไปศึกษา ดูเองหรือว่าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้โอเคดูกันต่อไปครับลูกาบทที่19ข้อ13เนี่ยพระเยซูกำลังพูดถึงพี่น้องจำได้ไหมพูดถึง ผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังจะไปแดนไกลแล้วก็ เนี่ยมอบของเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นพระเยซูกำลังจะเสด็จไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ <coughs> ประชาชนเนี่ยคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยกำลังจะมานี่เป็นสาเหตุที่พระเยซูเล่าคำอุปมานี้ โอเคพี่น้องไปฟังหาฟังวันเมื่อวานนี้โอเคลูกาบทที่19บอกว่าท่านจึงเรียกทาสของท่าน10คนมา มอบเงินไว้กับพวกเขา10มินาแล้วสั่งว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาพี่น้องที่รักในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นตรงนี้เนี่ยเรารู้ว่า นายตรงเนี้ยโอเค นายตรงเนี้ยจริงๆแล้วคือเล็งถึงพระเยซูคริสต์ โอเค นายตรงเนี้ยเล็งถึงพระเยซูคริสต์ แล้วบอกว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาจริงๆตรงเนี้ยชี้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคาดหวังว่าคนของพระองค์เนี่ย โอเคจะทำบางอย่าง ไม่ใช่รอเฉยๆไม่ใช่มานั่งคำนวณเวลาแล้วรอเฉยๆไม่ทำโอเคจริงๆแล้วใน ก็คือในขณะที่เรากำลังรอคอยว่านายจะกลับมาพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเนี่ยเราต้องทำงานของเราในตอนนี้ก็คือเป็นคำออกมาว่าไปค้าขาย พี่น้องเห็นยังพระเยซูคริสต์ไม่ได้ต้องการให้เราอยู่เฉยๆกลัวรอคอยแบบไม่ได้ทำอะไรไม่ครับเราต้องรับใช้ขณะที่เรารอคอยฉะนั้นจงรู้เรื่องนี้ว่า เราได้รับคำสั่งในขณะที่เรารอการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอีกแง่มุมหนึ่งในการมาครอบครองในโลกนี้พระองค์สั่งให้เราทำงานต่อไป แล้วบอกด้วยว่าเราจะกลับมาพี่น้องเห็นยังในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นมันเกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปแล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาและกลับมาครอบครองโลกนี้ดูต่อไปข้อ14ครับ แต่ชาวเมืองเกลียดชังท่านผู้นั้นหมายถึงนายในที่นี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์จึงส่งทูตตามหลังไปเพื่อทูลว่าพวกเราไม่ต้องการให้ท่านผู้นี้มาปกครองเหนือพวกเราพี่น้องเห็นยังครับว่าปกครองชี้ในเรื่องนี้ว่าเรากำลังพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องการครอบครองพี่น้องที่รักก็คืออันนี้เล็งถึงคนในโลกครับที่เขาไม่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ปกครองเขาไม่รู้จักพระองค์และแท้ที่จริงแล้วงานของเราในข้อหนึ่งที่บอกว่าไปค้าขายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะนำคนเหล่านี้คนที่ยังเกลียดชังพระเยซูคริสต์คนที่ไม่รู้จักข่าวประเสริฐให้เขาได้รู้จักกับพระองค์โอเค เมื่อเขารู้จักแล้วเขาจะต้องการให้พระองค์ปกครองเหนือพวกเขาเพราะว่าเขาเริ่มเข้าใจว่าถ้าพระเยซูไม่ปกครองเหนือพวกเขา <laughs> ผู้ที่ปกครองเหนือพวกเขาก็คือมารหรือวิญญาณชั่วต่อไปครับ ข้อ15เมื่อท่านได้รับอำนาจ ครองแผ่นดินกลับมาแล้ว ในตอนนี้ก็คือเล็งถึงการที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาโอเค ซึ่งเสด็จกลับมาครอบครองแหละโอเคเมื่อท่านได้รับอำนาจครองแผ่นดินกลับมาแล้วพี่น้องเห็นยังอย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นหัวข้อ2เหมือนกันก็คือว่า ในขณะที่เรารอพระองค์เนี่ยเราต้องรับใช้แล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาวันหนึ่งซึ่งการกลับมานั้นเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ครับ แม้กระทั่งพระเยซูก็บอกว่าพระองค์ไม่รู้ครับฉะนั้นอย่ามั่วแล้วอย่าให้ใครบอกว่าถ้าไปศึกษาวิวรณ์ศึกษาดาเนียลเราจะรู้จริงๆไม่รู้ครับ เพราะว่าพระเยซูไม่รู้วิวรณ์พระเยซูเป็นคนพูดดาเนียลพระเยซูก็รู้พระคัมภีร์ตอนนี้ดีในขณะที่พงยังอยู่ในโลกนี้แต่พงก็บอกว่าพงไม่รู้นั่นหมายถึงว่าต่อให้ศึกษายังไงก็ไม่รู้วันเวลาแน่ๆครับ มันรู้แค่กรอบเพราะว่าจุดประสงค์ที่ พระเจ้าบอกเราก็คือเพื่อให้เราเตรียมตัว เหมือนกับ หลายครั้งพงบอกว่าเหมือนกับขโมยจะมาคือถ้ารู้ว่าขโมยจะมาก็จะเตรียมตัวเวลานั้นก็คือไม่มีใครรู้เลยครับอย่าว่าแต่ไม่รู้วันไม่รู้ปีไม่รู้เดือนไม่รู้อะไรแต่เรารู้ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาแล้วมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆให้รู้เรื่องนี้ครับต่อไปบอกว่าท่านจึงเรียกพวกทาสที่ท่านให้เงินไว้นั้นมา เพื่อจะดูว่าพวกเขาค้าขายได้กำไรเท่าไหร่พี่น้องเห็นยังในที่สุดแล้วเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา จะมีการพิพากษาเกิดขึ้นโอเคในตอนนี้เราพูดก่อนว่า ก็คือ สิ่งที่พระองค์ให้ไว้กับเราอ่ะ ในที่สุดแล้วพระองค์จะมาพิพากษาซึ่งแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคเราจะไม่ถูกพิพากษาตกนรกเพราะว่ายอห์นบทที่5ข้อ24บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราแล้ววางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้นก็ไม่ถูกพิพากษาเห็นปะ ถ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์โอเค อย่าเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อในพระเจ้าที่ส่งพระเยซูมาเนี่ยก็คือไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแต่จะมีการพิพากษาเรื่องบำเหน็จรางวัลครับได้กำไรมาเท่าไหร่ฉะนั้นจงจำไว้ว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้ในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นอันแรกครับ พระเจ้าต้องการให้เรารับผิดชอบต่อมินาหรือสิ่งที่พระเจ้าให้ โอเคโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับก็คืออย่ารอเฉยๆจงทำบางอย่างโดยเฉพาะ เพราะว่าในที่สุดแล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาและข้อที่3เพราะว่ามันจะมีบางคนครับที่ไม่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วโดยมากก็คือไม่รู้และไม่เข้าใจและเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องป่าวประกาศเพื่อจะนำคนเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นประชากรของมารกลับมาหาพระเจ้า เมื่อเขารู้จักพระองค์เขาจะต้องการให้พระเจ้าครอบครองเขาแล้วก็ประเด็นที่4ก็คือเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมามันจะมีการพิพากษา สำหรับผู้เชื่อก็คือบำเหน็จรางวัลแต่ถ้าสำหรับผู้ไม่เชื่อนั้นมันเล็งถึงโอกาสของเขาที่หมดแล้วพี่น้องไล่ผมหนุนใจเรา ถามว่าทำไมเราไม่ควรไปเคร่งเครียดมากเกินไปกับการนั่งลงคำนวณเวลาว่าใกล้หรือยังนอกจากไม่รู้ก็คือ ไม่ว่าพระองค์จะมาหรือไม่มาในยุคของเราเราก็มีเวลาจำกัดในยุคของเราแล้วคนที่อยู่รอบข้างที่ไม่เชื่อก็มีเวลาจำกัดในยุคของเขาพี่น้องเข้าใจไหมคือพวกเราอย่างมากนะมีชีวิตอยู่ก็100 ปีอะ ฉะนั้นถ้าพระเยซูไม่เสด็จกลับมาเราก็ต้องประกาศอยู่ดี เพราะพระองค์ยังไม่มาเราก็กลับไปหาพระองค์อยู่ดีรวมทั้งคนรอบข้างที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาก็มีโอกาสเท่าที่เขายังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่แบบนั่งคำนวณเวลาแล้วไม่ทำอะไรเลยวิตกกังวลโนสิ่งที่เราต้องทำคือทำธุรกิจของพระองค์ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้ารู้ว่าวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาให้เราเตรียมคนให้เราเตรียมพร้อมโอเคให้เราเตรียมคนที่ยังไม่พร้อมนั้นให้พร้อมให้เชื่อในพระองค์ แล้วก็รู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาสำหรับคนที่เชื่อในพระองค์นั้นมันจะมีการพิจารณาถึงบำเหน็จรางวัลเกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อมันจะไม่ใช่แค่บำเหน็จรางวัลมันหมายถึงการตกนรกความพินาศในบึงไฟนรกฉะนั้นในขณะที่เรากำลังเน้นเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจงเน้นให้ถูกต้อง อย่าเน้นคำนวณเวลา โดยไม่ทำอะไร แต่เน้นการป่าวประกาศการขยายแผ่นดินของพระเจ้าเอามินาเอาสิ่งที่พระเจ้าให้นั้นไปใช้เพื่อจะนำให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านั้นกลับมาหาพระองค์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง หัวข้อเห็นป่ะ Love Thailand 111 แปลตามตัวรักประเทศไทย111 ก็คือภายใน3ปีครับ จะครบปี 2028 ซึ่ง สำคัญก็คือจะครบโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย200 ปี เป้าหมายคือเราจะเห็นเลข1 3เลขโอเคก็คือ1 1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อประมาณ 5-6 แสนเนี่ยเราทวีคูณ โอเคใช้ทุกวันในการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและป่าวประกาศแบบที่ถูกต้องก็คือป่าวประกาศพร้อมกับสำแดงแผ่นดินของพระเจ้าโดยเฉพาะเรื่องที่เป็น signature โอเคก็คือการขับผีและรักษาโรคซึ่งเป็นสิ่งที่ทำลาย อำนาจของมารอย่างชัดเจนโอเคหนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้า10,000 คนหนึ่งที่สามก็คือมีคริสตจักร10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรโอเคมีสมาชิกประมาณ100คนถึงเวลานั้นในปี 2028 เราจะมีคริสเตียน1ล้านคนซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอน โดยกฎทางคณิตศาสตร์คือให้เราทวีคูณแต่ให้ผมหนุนใจเราจงใช้วันทุกวันครับ ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งก็คือการป่าวประกาศข่าวดีซึ่งก็คือการป่าวประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ถามว่าทำไมเพราะว่าข่าวร้ายก็คือแผ่นดินนี้ถูกปกครองโดยมารครับ มารได้ครอบครองผมหมายถึงอดีตนะเนื่องจากอาดัมทำบาป อาดัมได้ส่งมอบสิทธิอำนาจของการเป็นเจ้านายของโลกให้กับมารครับและมารที่ชั่วร้ายก็คือกดขี่คนทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมีความตายมีปัญหาครอบครัวติดยาเสพติดปัญหาทั้งหมด โอเครวมทั้งปัญหาทั้งหมดเบื้องหลังก็คือมารครับ แต่ข่าวดีก็คือพระเยซูได้มาจัดการพงได้มาจัดการกับบาปพงได้มาจัดการกับมารพงได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นและไปกระชากสิทธิอำนาจออกมาจากมือของมาร และปัจจุบันนี้พระองค์ครอบครองและพระองค์ทำลายการงานของมารนี่เป็นสาเหตุที่เมื่อเราถูกส่งออกไปนั้นไม่เพียงแต่ป่าวประกาศครับการป่าวประกาศนั้นมันจะมาควบคู่กับสิ่งที่สำแดงให้เห็นเช่นขับผีรักษาโรคเพราะว่าอะไรเพราะว่าผี เป็นลักษณะของการครอบครองของมารโรคภัยไข้เจ็บมาจากมารและพระเจ้าใช้เราจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้พระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งคือพระเจ้าเองอยู่ในเราจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคจงทำให้ ของประทานก็คือพระวิญญาณรุ่งเรืองในตัวเรา ผู้ภาษาแปลก ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าป่าวประกาศการครอบครอง ไม่ต้องกลัวครับพระเจ้าอยู่ในคุณพระเจ้าสัตย์ซื่อมากกว่าคุณเมื่อคุณกล้าเคลื่อนไหวไปกับพระเจ้าหมายสำคัญและการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นและประเทศไทยจะกลับมาหาพระองค์ให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี ผมป่าวประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซู โอเคท่านทั้งหลายได้รับการรักษาหายไม่ใช่จะได้รับแล้วเพราะว่าพระเยซูได้รักษาเราแล้วได้เจ็บแทนไปแล้วฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าทุกคนที่ได้ยินได้ฟังโอเคอาจจะแตะรับมหาสนิทหรือไม่แต่อยู่หน้าเดียวกันกับผมผมป่าวประกาศถึงการหายโรคผมป่าวประกาศ คำอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูพระองค์ได้ถูกเฆี่ยนตีไปแล้วท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาจากทุกโรคภัยจากทุกต้นเหตุผมป่าวประกาศว่าถ้ามีสิ่งใดขัดขวางจงออกไปความไม่เชื่อจงออกไปแล้วป่าวประกาศสิ่งนี้ว่าพระเยซูคริสต์ได้รักษา การรักษาโรคเป็นข้อเท็จจริงในฝ่ายวิญญาณเราดึงสิ่งนี้ลงมามีพระคุณสำหรับสิ่งนี้พระเยซูได้เจ็บไปแล้วฉะนั้นเราจึงหายดีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทุกต้นเหตุทุกปัญหาจงออกไปจงหายโรคในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่รักพระโลหิตพูดถึงดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรครับ เยอะแยะพระโลหิตพูดถึงการที่ บาปทั้งหมดได้รับการยกหมดแล้ว โอเคโดยการที่พระเยซูตายถูกฝังและเป็นขึ้นบาปทั้งหมดได้ถูกจัดการ เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเค คุณก็รับเอาการให้อภัยบาปทั้งหมดฉะนั้นถ้าคุณเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดแล้วครับคุณรอดจากการพิพากษาโอเคสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือว่าจงดำเนินอย่างใกล้ชิดแต่ว่าคุณจะมีการพิพากษาเกี่ยวกับเรื่องการบำเหน็จรางวัลฉะนั้นจงใช้มินาที่พระเจ้าให้ใช้ตะลันความสามารถในการที่จะนำคนจำนวนมากรู้จักพระองค์โอเค รับใช้พระเจ้าสิ่งที่สำคัญมากกว่าการรับใช้ในโบสถ์คือการรับใช้นอกโบสถ์อย่าไปยุ่งกับงานรับใช้ในโบสถ์มากเกินไปจงรับใช้นอกโบสถ์รับใช้นอกโบสถ์คืออะไรป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าวางมือรักษาโรคขับผีโอเคสร้างสาวกซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องทำเราต้องจับปลาในที่ที่ปลาอยู่ ไม่ได้จับปลาในที่ที่เราสะดวกสบายจับปลาในที่ที่ปลาอยู่ออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าออกไปรักษาโรคออกไปสร้างสาวกให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องที่รักครับโอเคผมป่าวประกาศว่าสิ่งที่ดีต่างๆกำลังเกิดขึ้นผมป่าวประกาศว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้ความอับอายออกไปพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตนี่เป็นอีกแง่มุมที่เราจะเรียนกันในอนาคตคือการครอบครองพระเจ้าผ่านทางเราพี่น้องที่รักครับโอเคโดยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์โดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนนั้น มารซาตานได้แพ้ไปแล้วเรามีชัยชนะเหนือซาตานเพราะพระฤทธิ์เพราะคำพยานพูดให้สอดคล้องกับพระฤทธิ์ผมป่าวประกาศว่าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายคริสเตียนไม่จำเป็นต้องได้รับการบำบัดปลดปล่อยเพราะเราถูกบำบัดปลดปล่อยออกมาแล้วเราอยู่ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์แผ่นดินแห่งความสว่างโอเคเราไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของมารอีกต่อไปแล้วเราป่าวประกาศว่าเราเคยอยู่ใต้อุ้งมือมารแต่ปัจจุบันนี้มารอยู่ใต้อุ้งตีนเราในนามพระเยซูคริสต์อีกไม่นานมันจะแหลกลานใต้ฝ่าเท้าเราป่าวประกาศเพราะว่าสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจทั้งหมดอยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้เป็นศีรษะเราเป็นพระกายครับเมื่อพระกายครอบครองโอเคเมื่อพระเศียรก็คือพระเยซูคริสต์ครอบครองเราครอบครองด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจของพระองค์ฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องออกไปผมป่าวประกาศว่าครอบครัวของเราโอเคเต็มไปด้วยพระคุณสองเท่าเต็มไปด้วยความโปรดปรานสองเท่าเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสองเท่าเต็มไปด้วยความเข้าใจผมหักและทำลายแผนงานทั้งหมดของศัตรูผมป่าวประกาศถึงการชำระผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงผมป่าวประกาศว่าประเทศไทย โอเคมีการทะลุทะลวงมีเต็มไปด้วย Creative Miracle การอัศจรรย์ของการทรงสร้างใหม่ผมป่าวประกาศสิ่งนี้ข้าแต่พระเจ้าแผนงานทั้งหมดของพระองค์กำลังทะลุทะลวงผมป่าวประกาศถึงการปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าคืออำนาจการครอบครองของพระองค์ความดีงามของพระองค์ผมป่าวประกาศสิ่งนี้พี่น้องรักกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเข้ามาฟังลองฟังสัก10 วันเห็นตัวเองเข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นเห็นการเงินได้รับการอวยพรเห็นการปลดหนี้อัศจรรย์เห็นการรักษาโรคผมป่าวประกาศนะมีบางคนที่นอนเป็นผักเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคุณลุกขึ้นแล้วเป็นปกติจงลุกขึ้นแล้วเป็นปกติผมป่าวประกาศว่าคนตาบอดมองเห็นหูหนวกจงได้ยินคนที่มีโรคที่เป็นการรบกวนของวิญญาณชั่วหดหู่ซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายคุณหายในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงการผมปลดปล่อยทูตสวรรค์ที่จะทำสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคแล้วทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็น กิจวัตรประจำวันลองเข้ามาฟัง ฟังพร้อมกับครอบครัวฟังพร้อมกับลูกรับมหาสนิท เชิญเพื่อนในกลุ่มเซลล์มาฟังรับมหาสนิทด้วยกันแล้วคุยและจำเริญขึ้นด้วยกันโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รัก ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้ อาเมนฮาเล